จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องการปฏิบัตินะ ถ้าคนฟังเป็นนะ จิตใจจะอาจหาญมาก กูอยากสู้อยากเจอกิเลสเอาแล้วว่ากูรู้จักตัวมึงแล้วกูจะสู้กับมึงแล้ว แต่ถ้าคนฟังด้วยปัญญาอ่อนเนาะโอ้โหง่วงหนาวหาวนอนกูไม่อยากฟังเรื่องเป็นอันนี้ปัญญาอ่อน แต่คนฟังเป็นเขาจะอาจหาญนะโอ้กิเลสเป็นหน้าตาแบบนี้โอ้กูเคยเป็นอย่างนี้มันจะมีกำลัง แต่ก่อนฟังครูบาอาจารย์เรื่องนี้นะฮึกเหิมนะเดินทั้งคืน เดินทั้งคืนไม่หลับไม่นอนเดินทั้งคืนไม่หลับไม่นอนจริงๆมันมีกำลังฟังครูบาอาจารย์เล่ามีกำลัง แต่คนที่มันไม่ประกอบด้วยสติปัญญาเนาะ คล้ายๆว่ามันมีนิวรณ์เยอะมันจมกับนิวรณ์เยอะมันก็จะ ง่วงหนาวหาวนอนไม่มีแรงบันดาลใจอ่ะคือเหมือนปลุกยักษ์แล้วยักษ์ไม่ตื่นอ่ะเพราะนิวรณ์เยอะเข้าใจไหม นิวรณ์เยอะความไม่มีสติปัญญาก็หมายถึงไม่ใช่คนโง่นะแต่หมายถึงนิวรณ์ ในการครอบงำอ่ะจิตเยอะ เพราะมันอะไรมันไม่รู้จักความเดิมแท้ของตัวเองความเดิมแท้ของตัวเองอ่ะมันไม่ใช่กิเลสที่จรมา มันไม่ใช่ก้อนเมฆที่จรมา ไอสิ่งพวกนี้อารมณ์ราคะโทสะโมหะ เวทนาสังขารหรือสัญญาที่เข้ามาเนี่ยมันเหมือนก้อนเมฆที่จรมาแล้วมันก็จรไป แต่เราหมายเอาก้อนเมฆ เอาไว้มันเลยไปบดบังความเป็นจริงของธรรมชาติความเดิมแท้หรือจิตใจที่ผ่องใสก็ได้ถ้าเปรียบนะ หรือจิตที่ผ่องใสแต่เดิมแท้แต่กิเลสพวกนี้เป็นสิ่งที่จรมาจรไปจรมาจรไป ถ้าเราเข้าใจว่าพวกนี้มันจรมาแล้วเดี๋ยวก็จรไปเหมือนอาคันตุกะหรือแขกที่มาเยือนไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ใจที่สงบยังมีเหมือนเดิมไหม
มี
ต้องไปทำให้มันสงบไหม
ไม่ต้อง
แค่เรารู้จักก้อนเมฆที่ จรมาแล้วจรไป ทีนี้ก็ย้อนกลับมาหาตัวเราสิ เรารู้จักก้อนเมฆที่จรมาแล้วจรไปไหม ฮะถามตัวเราที่หลายคนที่ยังปฏิบัติแล้วยังไม่เห็นความจริงรู้จักไหม
กระโดดไปเป็นก้อนเมฆ
นะเราหลุดไปเป็นก้อนเมฆเห็นไหมเราต้องรู้นะนักปฏิบัติต้องรู้ว่าเรามีกิเลสตอนไหนและเราไม่มีกิเลสตอนไหนถูกไหม อย่างที่ชีนาพูดว่าเราหลุดไปเป็นก้อนเมฆแสดงว่า รู้ว่าเราหลุดเข้าไปเป็นก้อนเมฆนั่นคือกิเลส เราก็ต้องกลับมาเห็นก้อนเมฆตามความเป็นจริง แต่ถ้าถามอะไรเราก็ไม่รู้หาอะไรเลยกูสงบอย่างเดียวไอเนี้ยสติปัญญาไม่มีมีแต่นิวรณ์ครอบงำคือครอบงำอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ว่าอะไรกิเลสไม่รู้ว่าอะไรไม่ใช่กิเลสไม่รู้ว่าอะไรเป็นความเดิมแท้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสังขาร เข้าใจไหมไม่รู้ว่าอะไรเป็นธาตุรู้อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าอะไรเป็นพระสัทธรรมกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยไอ้ไม่รู้นี่แหละ คืออวิชชา เพราะไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงของธรรมชาติ เพราะการไม่รู้ความเป็นจริงของธรรมชาตินี่แหละมันเลยมั่วตุ้มเข้าใจไหมมั่วว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะเพราะมันไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรนี่แหละมันเลยมั่ว มันเลยเกิดความอะไรอาวรณ์กับสิ่งที่เข้ามาแล้วผ่านไปสิ่งที่เข้ามาแล้วผ่านไปทั้งที่มันเป็นแค่แขกที่มาเยือน ถ้าเรารู้จักแขกที่มาเยือนแม่ครูเปรียบอย่างเงี้ยคนมาสวนธรรมเยอะเนาะ แม่ครูเปรียบเหมือนแขกที่มาเยือนมาเสร็จแล้วเขาต้องไปไหม แต่ถ้าเขามาเรามีความรักใคร่เรามีความปรองดองพอเขาไปเราเกิดเวทนาหรือเกิดความสงสารหรือความขัดเพิกผูกจิตติดหรือแม้กระทั่งเขาเข้ามาเขาทำให้เราโกรธเราผูกจิต ติด ไปกับอารมณ์ตรงนั้น เราไปกับแขกไหม
ไป
เราไปกับแขกนะแขกพาเราออกนอกบ้านไปแล้วนะ พอเข้าใจไหม แต่ถ้าคนที่ไปแล้วมาเนี่ยมันก้อนเมฆที่ผ่านไปผ่านมาผ่านไปเดี๋ยวมา เขามาแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับ แล้วเดี๋ยวคนใหม่ก็มาไหมมาแล้วก็กลับ ถูกไหม ก็เหมือนอ่ะคล้ายๆเราเจอกันวันนี้เราเจอกัน เนาะ เจอกันเพื่อจากไหมจะจากเป็นหรือจากตาย แต่เวลาเราเจอกันเรารักกันเหมือนเราจะไม่จากกัน รักกันปานจะแหกตูดดมนะ แต่เวลาให้ดมจริงๆมันไม่ดมหรอก เพราะมันเหม็น <laughs> เพราะมันเหม็น แต่เวลารักกันมันเหมือนจะปานจะแหกตูดดมอะนะ แต่มันไม่ดมหรอกมันเหม็น พอเข้าใจเรื่องนี้ไหม
ใช่
ให้เหมือนกิเลสที่จรมาจรไปจรมาลองดูดิรักกันมากนะเราไปแหกตูดกันดมดิ มันไม่ดมหรอกมันเหม็นมันรักตัวมันเอง แต่มันเนี่ยปากดีไปงั้นปากไม่ตรงกับใจพวกเนี้ย มันรักตัวมันเอง